พื้นที่การทำสวนไร่นานะครับ นอกจากการมีแหล่งน้ำที่สมบูรณ์นะครับ เรายังตระหนักถึงการจัดรูปแปลงเพื่อการเกษตร ดังนั้น ทุกท่านอาจจะ เรียนรู้เรื่อง เกษตรพอเพียงขององค์ในหลวงพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเรานั้นการจัดรูปที่ดินและการจัดสรรที่ดินเพื่อการเกษตรในพื้นที่ของตัวเองนะครับ ให้เหมาะสมและ มีประสิทธิภาพคือสิ่งที่มีความจำเป็นเพราะฉะนั้นไร่นานะครับ แหล่งน้ำนะครับ พืชสวนสวนกินได้นะครับ พืชเกษตรกินได้ พืชจำหน่ายเพื่อเศรษฐกิจนะครับ มีเท่าไหร่เราก็สามารถจัดสรรให้เกิดประโยชน์กับ ตัวเองได้ นั่นคือสิ่งที่ เริ่มต้นจุดเริ่มต้นของการเกษตรที่ดี
ปลูกผสม
นอกเหนือจากนั้นนะครับ เราก็ค่อยพึ่งพาวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็น เมล็ดพันธุ์นะครับ จากต่างประเทศหรือในประเทศแล้วก็ปุ๋ยและที่สำคัญคือปุ๋ยครับกับน้ำนะครับ เน้นเลยคือปุ๋ยกับน้ำมีหัวใจสำคัญของเกษตร ในยุคนี้นะครับ ที่เหลือนะครับ ถ้าท่านปลูกดี มีผลิตผลที่มีคุณภาพนะครับ รับรองตลาดขายได้แน่นอน
แต่เงาะ
ถ้าไม่ได้นะครับ
รสชาติได้ความร่อนได้
ผมอาสาที่จะ เป็นผู้หาตลาดให้กับกลุ่มเกษตรกรหลาย ๆ กลุ่มให้นะครับ เพราะฉะนั้น ทูตม่อนสุรพัฒน์หมื่นศรีรัตน์ผมเขต 2 จังหวัดชัยภูมิ